สายพยมลมตาล ขั้นสำเนียงเบาหวานภาคคุณทานยาเฝ้านาย โอ้ยนี่หากแม่หลั่นสาย ของคุณยายแต่เขาแล้วย่องของละมุน ขนึงหาแต่ว่าบุญ ย้อนความคุณมาทับนอนตกอับละทมสวงย้อนห่วงน้ำอ้วนเนื้อ มาทำเสียจนเกลี้ยงเสียงประโคมแฟนจม โอ้หลุดแล้วเห็นบ่ โอ้ยมันบ่แมนดอกยายผม หลานบ่เคยลืนดื้อ คือเมาแต่เรามา เยี่ยมยังนอนอยู่ลาและไงแก่เหงาควาสาวบ่มีซ้อนบ่อนเฮือนบ่ทันเตือน อาศัยเพี้ยนแพงตังหวังน้ำนะคำยืน โต บ่มีเงินหมื่นสาวบ่มองแต่ทองก่อยหอยห่างให้วางเวน บ่มีเงินเบิ่นว่าเก เมื่อเสน่ห์ความหักเลยอกหักยังยิ่งล่วงหลอกคมลมลิน ต่างกันยินยอมด้วยถวยชีวาตั้งตอม หักกันอยู่แต่หากมาบ่พอเดือน เขาเอาเงินหนอมือหลอ ไปนำจอยปล่อยพี่สาย ให้นอน ลา ย่อมือเพียนเสียนตังบังคมกลมกา คันธภะสื่อเท้าคนให้ตำสกุล มีครูสอนคือนั่งนาฏกาสีมีบุตตาบุตรีห่วมน้ำอยู่สองหน่อยเดี๋ยวนี้ตะเว้นคอยถอยลงหมื่นคำแม่บักหำออกจากบ้านป่านนี่บ่ตาวมากาสีเมียผมเอาไปตักน้ำอยู่น้ำสั่งทางหัวหน้าพนวาไปตั้งแต่มือเศร้านี่สวยเพ่นง่ายก็ยังบ่ท่านในโคงในอวยอยู่เดี๋ยวนี้จะอักเป็นจากไหนเมียผมก็ได้เป็นหูบมันมาสองสามมือแล้ว เอา ได้ลูกน้ำกันสองคนพี่น้อง แอลหลายอีแม่อุ้มเขาไปหากินนมอยู่ในบ้านแม่เป็นจังไหนยังอุ้มกลับขึ้นมาคือเก่าอยู่บ่ได้กินนมแล้วสันบอกครับ
มันสิได้กินจังไดลูกหลา แม่อุ้มไปในบ้านเพิ่นไปให้ไปหน้าเบิดก็ได้อุ้มให้กลับขึ้นมาละ
โอ้ยมันก็สวยแล้วคือว่านั่นล่ะพอลุง
เออ
เจ้าออกไปซองซองเบิ่งกาสีจะข้าวในไปอย่างบ่แม่นตกน้ำตกทาแห้งระบ่สวยปานนี้
ไปตักน้ำตักน้ำไปให้ไปนี่ให้ได้
เออ กูจะไปซองดอกเอารถเงินมึงอะนะ
ครับ
เจ้ามาเบิ่งว่า
จังซี่ล่ะคันเกิดมาหน้าตาดีบ่มีผู้อื่นผู้เอาให้ดอกคันทุบเท่าๆทิวๆผู้ให้ดอกน้องหลายบ่ จังซี่ล่ะกูจ้าบางซี่พ่อเฒ่าหัวมันไข่แม่นพ่อเฒ่าว้าย
จักหน่อยปีหน้าเพิ่นก็ว่าบ่ต้องมาดอกเพิ่นก็ว่าสี่ตัว
เอ้านี่เมียงมาพอดีไหมล่ะ
บ่ต้องไปซ่องยากดอกมาเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วมันมาแล้วมันเฝ้า
พี่น้องเอ้ยบัดกลับขึ้นมาบ้านเห็นผัวอุ้มลูกซอง
ลูกมึงด้วย
มาคือหมองมุนมั่วผัวข่อยจ่อยโซ่มาผู้หายหลายแท้
อ่าน
กูว่ามันเบิดเนี่ยเบิดตัวนี่กูว่าเป็นตะเบิ้งกับเบิดเป็นตะเบิ้งก็พวงมาไล่นี่ล่ะ
โอ้ยจะ
ฮึ
ตะกี้คือมาวางสิบูเว้ย
เออ
มันหยอกไว้คือแม่นแนวใดโดยในกาสีแม่นเจ้าเมื่อยเจ้าลาคือเจ้าใจหายอีหยังมาส่งหายคักแท้
พอเปิดแตง จะให้ยัง
หิบเหลียวเบิ่งลูกเฮาเนี่ยไปหยังแอวตั้งแต่เจ้าออกบ้านเมื่อนี้เจ้าก็ไปโดนโดนที่เจ้าก็ได้มาสิว่าหยังกระจังคอยว่ามาเอาลูกเฮากินนมก่อนคือว่าแม่นเครียดเฮ็ดเป็นสิ่งอีกสักงานนี่เจ้ามีอีหยังในใจเจ้าอยากได้หยังสมบ่แม่หำ
นี่พี่กระดาษจังสี่ล่ะผัวก็รู้ใจเมียดีดีซะเดี๋ยวนี้คือว่าจังสี่ดอกกาสียางไปตักน้ำอยู่น้ำสางไทบ้านพือเพิ่นก็พากันไปแตกโจนจนเพิ่นพากันโสเลียงไปจับกาขาวอยู่ทางเมืองละมองละแมง
โอ้ย
กาขาว
แม่ละพะลุงกาขาว
โอ้ย
ได้เงินหมื่นเงินแสนอยู่พุ่นน่ะยะ
กาขาว
แม่น
โอ้ยพ่อลูกได้ยินเห็นตั้งแต่กาต้มน้ำร้อนเป็นกาขาวกาขาวที่เป็นนกเป็นกาเป็นตัวบ่เคยมีเกียคันที่ไป ให้พ่อลุงไปน้ำเนี่ยกูอยากเห็นว่ากาขาวเป็นตัวไหนเห็นได้หล่ะ
เมาอยู่นี่เจ้าสิไปบ่พ่อลุง
กูจะไปก็กูจะเห็นกาขาวไหม
โอ้ย กันเจ้าไปผมก็อยู่บ่ได้ล่ะพ่อลุง
เออ
ผมก็บ่อยากขาดใจมันดอกอีนั่นก็ได้
เอาอีเนี่ย
แม่ ท่านบ่ไปคือสิบ่แล้วดอกมันยาก
ลูกหลามันทุกข์มันยาก
ไม่ยังอีก
ครับหามันรวยคือความเขาว่า
จี้ละคันมันบ่ได้เงินแม่มันเสียอารมณ์ตัว มาละไปเองจ้างเร็ว
สิแล้ว ยังจำได้ไหมว่าหัวใครเคยนอนตักพี่เจ็บปวดจะดี เมื่อพี่ได้ฟังข่าวคราว เจ้าแต่งงานแล้วน้องแก้วเจ้าลืมรักเราเจ้าถอยเลยนั่งซึมเศร้าฝากความเหงา ใส่ทาน สวรรค์ และขอให้สุขีมัน ขอให้อยู่นำกัน อย่ามีมือ มาลายมูล หากของนางอย่าสุมีบอนบุญ บนใจสั่งห่วมบ่ลาย น้องจังได้จากอาย น้องจังได้จากอายสายแน่นจองบ่ถึงกัน เอ็ม ความสัมพันธ์ก็เลยเฟืงผู้อื่นเอา ไปนอนเออ ซอน ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณพระเอกบินบารมีเด้อแล้วมานำใจ ฝากดวงใจซ่อนเอาไว้กลีบทานตะวันบอกเป็นของขวัญในวันที่เธอสมปองผ่านอุปสรรคพบความรักที่แสเรื่องรองถึงใจพี่จังสีห้องจะหม่นมองเนื้อทองจงลืมโปรดเข้าใจ ที่ไปช่วยงานไม่ได้ เพราะพี่อายพี่อายเมื่อไปแล้วซึมแขกมาในงานเขาคงดูดีเห็นที่พี่กลืม ไม่กลัวน้ำตาไหลซึมลืมเสียเถิดเมื่อเจอดอกไม้ ไกลกันแล้วคงบ่มีแมวรักปืนมาใหม่แสนอะไรก็ได้แต่ห้องนอนในเสมอนภาพสะท้อนเขาเขาเคยเห็นเป็นตาสงสารโตผู้เดียวบางครั้งล้างเลือนแล้วเมื่อน้องแก้วจากไกลยังปวดหัวใจเมื่อไกลคำมาทุกทีไม่นานนอเขาต้องขอแม่คนดีว่าเป็นของพี่เถิดนะน้องเยาเศร้าแสนเศร้าเมื่อผู้ชายคนนั้นเขาบีบเขาคันเนื้อนวลคงสุขี รักนอรักถูกผลักนอคนดี มือน้องพี่ขยี้ใจ ให้แหลกรานทานตะวันจะอยู่ในทานตะวัน บาดคำอ่อนของเขาวิ่งบอนใจเจ้าก็เปลี่ยนของเล่นนางอายไปสิ่งบ่เหลือแม่เก็บเหลือกับพงเสือทักเขาเอาแต่นางพอใจอย่ามีแนวเปื่อนขึ้นของอายก็ยังมีพ่อแม่ถึงใจเป็นแผลก็ยังมีบอนส่วนพ่อได้ทองแม่นนักน้องนั้นลวงปันใดแม่นนักน้องนั้นลวงปันใดแต่หัวใจยังติดเรื่องดีบ่มีบางให้แต่งสา ชายคนให้ ขอบคุณแล้วมาน้ำใจจาก